สวัสดีค่ะ สวัสดีบ่ายวันอาทิตย์ที่ 7 ธันวาคม 2525 ผ่านมาแล้ว1อาทิตย์จันทร์ถึงเสาร์ก็ยังคงรัก และวันอาทิตย์ยิ่งรักมากกว่าเดิมนะคะ วันนี้เรามาให้ข้อความนำทางความรักถึงคุณว่าทิศทางความรักช่วงนี้ของคุณเป็นอย่างไรบ้างคะ ขอให้เชื่อว่าคุณคู่ควรกับสิ่งที่ดีเสมอนะคะ คุณสวยงามในแบบคุณเสมอ เริ่มต้นจากข้อความจากแม่ถึงลูก คู่กัน ขอให้รู้ว่าคุณคู่ควรกับสิ่งที่ดีๆ และความสมปรารถนาเสมอ ช่วงนี้ความรักของคุณกำลังสดใสงดงาม สว่างไสว คุณกำลังมีความรักอยู่ในตัวเองนะคะ คนโสด คุณกำลังจะได้พบกับคนที่มีพลังดูดอย่างลึกซึ้ง เป็นคนที่เหมือนถูกเขียน ฟ้าเขียนมาไว้เพื่อให้ได้พบกัน พบกันในช่วงเวลาที่เหมาะสม ในเวลาที่เข็มนาฬิกาหยุดเดิน แต่หัวใจของคุณกลับเต้นผิดปกติ แต่มันรู้สึกพิเศษอบอุ่นอยู่ในหัวใจของคุณอย่างบอกไม่ถูก ความรู้สึกนี้บางครั้งมันไม่สามารถอธิบายเป็นคำพูดได้หมด แต่หัวใจของคุณจะรู้ดีกว่าใครนะคะ คุณจะรู้ได้เฉพาะตัว คนมีคู่ช่วงนี้ความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่อย่างรากลึก จากอดีตชาติคุณเชื่อมโยงกันมายาวนานแสนนาน เส้นทางชีวิตไม่ว่าคุณจะพบเจออุปสรรคหรือปัญหาใดๆ ครอบครัวอาจจะทะเลาะเบาะแว้งกันเพียงใดจงเชื่อว่าคุณทั้งคู่จะกลับมาเข้าใจกันได้เสมอนะคะ คู่แท้ไม่ใช่คู่เทียม เราจะเท่าเทียมกันด้วยความรักในทุกช่วงเวลาเสมอนะคะ วันนี้คำแนะนำจากไพ่จะส่งถึงคุณในวันนี้ ขอให้รู้ว่าถ้าคุณรู้ว่าคุณเป็นคู่กันจริงๆ จะไม่มีใครหรืออะไรมาพรากคุณทั้งคู่ออกจากกันได้เลยนะคะ สถานการณ์ช่วงนี้คุณอาจจะพบกับคนที่มาสร้างพันธมิตร คู่ค้าที่จะได้ร่วมมือทำธุรกิจร่วมกัน และจะมีโอกาสที่ดี และจะเป็นคู่ที่ทำให้คุณได้พบกับความเจริญรุ่งเรืองที่ยั่งยืน และจะส่งผลในระยะยาวนะคะ วันนี้มีข้อความจากแม่ถึงลูก ขอให้รู้ว่าคนบางคนไม่ได้แค่เดินเข้ามาในชีวิตของเรา แต่เขาจะถูกส่งมาเพื่อเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต เส้นทางหัวใจของลูก จงอ่อนโยนกับตัวเองให้มากที่สุดเท่าที่ลูกจะทำได้ แล้วทุกสิ่งที่เป็นของลูกจะตามหาลูกเสมอ ขอให้รู้ว่า ลูกคู่ควรกับความรักที่ดีเสมอ วันนี้เป็นข้อความจากแม่ถึงลูกคู่กันแล้วไม่แคล้วกัน ให้ไพ่ทารอตสำรับนี้ ส่งข้อความกำลังใจว่าคุณทั้งคู่จะเป็นไปในทิศทางใด เป็นกำลังใจให้คุณนะคะ ส่งกำลังใจจากความรักในวันอาทิตย์ถึงคุณ ความรักของคุณจะพบความสุข ความสบายใจ ความผ่อนคลาย ช่วงนี้หน้าหนาวคุณจะได้มีโอกาสออกไปท่องเที่ยว ต่างสถานที่ที่อากาศสดชื่นเย็นสบาย ให้หัวใจอบอุ่น สดชื่นผ่อนคลาย คุณจะได้ออกท่องเที่ยวเดินทาง ไปเที่ยวภูเขา ไปเที่ยวกับคนที่รู้ใจ กับเพื่อนที่รัก กับพันธมิตรที่เข้าอกเข้าใจกันนะคะ เป็นช่วงเวลาที่ดี ที่คุณจะได้มีช่วงเวลาได้ผ่อนคลายสบายใจ ช่วงนี้ธันวาคมอบอุ่นดีสบายใจดี เรื่องราวดีๆ สิ่งใดอีกคะจะเข้ามาในชีวิตของคุณ The High Priestess คุณจะมีช่วงเวลาที่ได้อยู่เพียงลำพัง และได้ตรึกตรอง และได้คุยกับหัวใจของตัวเองให้มากที่สุด คุยกับคนที่อยู่ในใจของคุณ และอ่อนโยนกับตัวเองให้มากที่สุดเท่าคุณจะทำได้นะคะ จงเชื่อมโยงความรักของคุณอยู่เสมอ คุณจะเป็นผู้ที่สามารถควบคุมโลกความรักและโลกภายในของคุณได้นะคะ คุณจะเข้าถึงความรู้สึกอันลึกซึ้ง และไม่มีสิ่งใดจะมาพรากความรักที่อยู่ในหัวใจของคุณไปได้ Six of Wands ชัยชนะเป็นของคุณ สิ่งที่คุณคิด สิ่งที่คุณหวัง สิ่งที่รอคอย Six of Wands คือความสำเร็จ ความรักที่มั่นคง ความรักที่ยืนยง ขอให้เชื่อมั่นว่าคุณจะพบคนที่เป็นคู่ของคุณจริงๆ นะคะ สมหวังสำเร็จดังใจคุณเสมอ วันนี้ให้ข้อความถึงคุณใต้สำรับเป็น Nine of Pentacles คุณจะมีพื้นที่ของความสุข คุณจะเป็นผู้ที่รักและเข้าใจใส่ใจตัวเอง อยู่ในพื้นที่ในมุมเงียบๆ ที่คุณมีความสุขทุกๆ วันนะคะ คุณจะพบความสุข คุณจะพบความสบายใจ วันนี้ให้ Number of God ส่งกำลังใจถึงคุณในวันนี้ 111 การเจิมมาจากเบื้องบน คู่แท้ได้รับการเจิมมาจากเบื้องบนก่อนแล้ว อย่าได้เกรงกลัวต่อสิ่งใด คู่กันแล้วคุณจะหากันเจอเสมอนะคะ 11 คุณสวยงามเสมอในสายตาของพระเจ้า อีกหนึ่งข้อความถึงคุณนะคะ 7 คุณคืออัญมณีอันล้ำค่า คุณมีคุณค่าและคุณคู่ควรกับคู่แท้ และคู่ควรกับความรักที่ดี ความรักที่ทำให้คุณมีความสุขและมีความสบายใจ ขอให้ทิศทางความรักของคุณพาคุณไปพบกับคนที่เขาเกิดมาเพื่อคุณ และคุณทั้งคู่เกิดมาเพื่อกันและกัน ขอให้รักยืนยง ขอให้คุณสุขสมใจดังปรารถนา มีความสุขมากๆ และขอแสดงความยินดีล่วงหน้าด้วยสำหรับคนโสดและความรักในทุกๆรัก คู่กันแล้วไม่แคล้วกัน คู่กับกำลังใจและความรักที่ดีในตนเองอยู่เสมอนะคะ สวัสดีค่ะ